กระโปรงสั้นไปอยากจะต่อให้เป็นชายระบายแบบนี้วิธีการทำยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าลักษณะของกระโปรงตรงนี้ค่ะมันเป็นยังไงเนาะบริเวณชายอะค่ะชายกระโปรงนะคะของเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นแบบตัดตรงแบบนี้นะคะชายกระโปรงเนี่ยจะมีทั้งที่เป็นแบบตัดตรงแบบนี้แล้วก็จะมีทั้งที่เป็นแบบโค้งแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะต่อเป็นชายระบายแบบนี้ค่ะอันแนะนำว่าต่อชายกระโปรงที่มันเป็นทรงตรงแบบนี้ดีกว่านะคะงานจะออกมาสวย ทรงตรงก็คือแบบนี้ค่ะตามของเดิม นะคะเป็นแบบนี้ตัดตรงค่ะต่อชายระบายแบบนี้จะสวยนะคะโอเคในขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะทำก็คืออันดับแรกค่ะของเดิมเนี่ยเขายังไม่ได้มีชายกระโปรงแบบนี้เนาะให้เราขัดเลาะในส่วนของตรงปลายตรงนี้ออกมาก่อนนะคะตรงชายกระโปรงตรงนี้มันจะมีตรงปลายที่เขาค่ะพับทบขึ้นใช่ไหมคะก็ให้เราเนี่ยเลาะตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะให้ใช้สายวัดนะคะวัดในส่วนของชายกระโปรงตรงนี้ วัดแบบโดยรอบเลยนะคะวัดแบบนี้ วัดแบบโดยรอบเลยทั้งหมดอะค่ะเราจะไม่ได้วัดแค่ฝั่งเดียวนะคะค่อยๆแบบโยงสายวัดค่ะวัดแบบโดยรอบของชายกระโปรงก่อนดูว่าได้เท่าไหร่นะคะสมมติว่าชายกระโปรงตรงนี้ค่ะได้อยู่ที่ ยี่สิบนิ้วสมมตินะคะอยู่ที่ยี่สิบนิ้วโดยรอบตรงนี้ค่ะอ่าทีนี้ อันจะบอกแบบนี้นะคะว่าชายกระโปรงแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าชายกระโปรงแบบวงกลมนะคะเราจะตัดผ้านะคะเป็นทรงวงกลมแล้วก็มาต่อบริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะจะไม่มีรอยเย็บนะคะด้านข้างหรือว่าด้านหลังค่ะจะไม่มีรอยเย็บเลยอันนี้นะคะต่อแบบนี้คืองานจะออกมาสวยมากๆแต่ว่าจะเปลืองผ้าเนาะ อ่ะโอเคทีนี้ค่ะพอหลังจากที่เราค่ะทราบแล้วเนาะว่ารอบวงกลมตัวเนี้ยรอบของชายกระโปรงตัวนี้ค่ะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือยี่สิบนิ้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าเราค่ะต้องการที่จะต่อความยาวนะคะลงมาเท่าไหร่สมมติว่าตรงนี้นะคะต่อลงมาอยู่ที่เจ็ดนิ้วอ่ะก็ให้เรานะคะวัดมาดูก่อนว่าอยากจะต่อที่เท่าไหร่ เวลาที่เราจะต่อลงมาเนี่ยค่ะเราจะต้องเผื่อพับเย็บด้านบนนะคะแล้วก็เผื่อม้วนริมค่ะด้านล่างแบบนี้ ก็เผื่อออกมานะคะประมาณสักหนึ่งนิ้วก็ได้นะคะอ่ะก็เท่ากับว่ารอบวงกลมนะคะอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบนิ้วแล้วก็ ความยาวเนี่ยค่ะรวมเย็บนะคะบนล่างก็คือจะบวกไปอีกหนึ่งเนาะก็เท่ากับแปดนิ้ว โอเคนะอันนี้ค่ะเราได้ละ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะผ้านะคะที่เราจะเอามาทำเนี่ยมันจะใช้ผ้าค่อนข้างเยอะอย่างที่อันบอกนะคะ เดี๋ยวอันขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนาะในการ ในการแบบวาดให้ดูนะคะส่วนของด้านล่างเนี่ยก็คืออันจะไม่ลบนะคะให้ให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าหลังจากแก้เนี่ยมันจะได้แบบนี้ด้านบนนะคะเดี๋ยวอันจะวาดภาพแบบวิธีการตัดผ้าให้ดูก่อน ลักษณะผ้านะคะก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะไอ้วงกลมตัวเนี้ยรอบวงกลมค่ะก็คือจะเป็นส่วนของตรงกลางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ รอบแล้วเนี่ยจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว นะคะ อ่ะทีนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นค่ะ ความยาวของชายกระโปรงมันอยู่ที่ แปด นิ้วใช่ไหมคะ ก็วัดจากตรงนี้ค่ะ ออกมา แปด นิ้ว แบบนี้นะคะ แปด นิ้วค่ะ วัดโดยรอบเลย แปด นิ้ว แปด นิ้ว แปด นิ้ว แบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ พอเราได้ แปด นิ้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็โยงเส้นนะคะ โยงเส้นให้เป็นวงกลม นี่เลย แบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ พอหลังจากที่เราค่ะ วัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดออกมานะคะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวอันขอลบนะคะ จะได้เห็นภาพ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นภาพวงกลมแบบนี้ ทีนี้ค่ะ เราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะ เราก็แค่เอาส่วนของที่เป็นวงกลมตรงนี้ค่ะ วงกลมตรงนี้มาเย็บสวมตรงนี้ เย็บสวมชายตรงนี้ค่ะ โดยรอบเลย เพราะว่าวงกลมตัวนี้เราค่ะ ได้วัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกมันอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ รอบวงกลมนี้มันก็คือจะได้ผ้าที่เท่ากัน จากนั้นค่ะ เราก็แค่เอาส่วนนี้มาเย็บประกบกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มันก็จะทิ้งตัวแบบนี้เลย อันนี้คือผ้าวงกลมเนี่ย พอหลังจากที่มาเย็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปล่อยชายลงมาค่ะ มันจะได้เป็นย้วยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็แค่ เย็บม้วนริมค่ะ ม้วนริมผ้านะคะ ตรงชายกระโปรงแบบนี้ค่ะ แค่นี้เองสำหรับขั้นตอนนะคะ หลังจากแก้ออกมาเนี่ยก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้เลย คือการต่อแบบนี้ค่ะ มันสวยนะคะ แต่ว่า มันจะเปลืองผ้าอย่างที่อันบอกเนาะ เพราะว่าผ้าที่มันจะมันจะหายไปค่ะ ก็คือผ้าส่วนนี้เห็นไหมคะ มันจะกินพื้นที่ไปเลย แล้วก็ส่วนรอบนอกค่ะ ที่เราจะต้องตัดทิ้งแบบนี้มันจะเปลือง มันจะเปลืองผ้า แต่ว่าหลังจากแก้นะคะ รอยต่อจะไม่มี แล้วก็จะทิ้งตัวนะคะ ย้วยแบบสวยเลยแหละ โอเคนะคะ ลองไปปรับใช้ดู ทีนี้อันจะบอกนี้ว่าไอ้ตรงชายที่เราปล่อยบานลงมาเนี่ยค่ะ คือ อย่าให้มันแบบสั้นเกินนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันสั้นเกินอ่ะ มันจะกระดกออกมาไม่ค่อยสวยอะค่ะ มันจะทิ้งตัวไม่ค่อยสวย อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแบบชายระบายแบบนี้ค่ะ ให้อยู่สักประมาณเกินสี่นิ้วขึ้นไปนะคะ จะทำออกมาแล้วสวยนะคะ ให้มันเกินสักสี่นิ้วขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่านี้ ชายระบายมันจะเป็นแบบกุดๆแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะทิ้งตัวแล้วก็ย้วยสวยเลยค่ะ ใส่ออกมาเนี่ยสวยแน่นอน โอเคนะคะ สำหรับคนที่เจอปัญหาแบบกระโปรงที่สั้นเกินไปค่ะ นอกจากการต่อตรงแล้วเนี่ยก็ยังต่อแบบนี้ได้นะคะ ต่อเป็นระบายแบบนี้ โอเคค่ะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ